ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณที่กดแชร์นะคะ เข้าจอเข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยพ่ออิ่มแล้ว
แล้วก็มาหลับ
สวัสดีค่ะ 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 พ่อทานข้าวกลางวันนะคะ สวัสดีค่ะ
อื ม
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาน้ำให้พ่อ เอาน้ำให้พ่อ พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว หมดชามเลย
ไม่หิว
สวัสดีค่ะ คุณลุงหม่อม หม่อมมา หม่อมมา
อืม
หม่อมมา
อืม
สวัสดีจ้า น้องหม่อม ลุงหม่อม
อืม
สวัสดีครับ
อืม
หม่อมบอกสวัสดีครับ พ่อกินข้าวหมดชามเลย
วันนี้วันอะไร
ฮะ
อืม
วันนี้วันอะไรเอ่ย ดูนี่ ดูนี่ <laughs> พ่อกินข้าวหมดชามเลย เก่งมากๆ
อืม
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ ทิชชู่เปียกเช็ดปาก นี่ทิชชู่เช็ดปาก อุ๊ย ทิชชู่เปียกเช็ดปาก
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
ใครเอ่ย ลุงหม่อม แข็งแรงขึ้นแล้ว
อืม
หม่อมบอกพ่อแข็งแรงขึ้นแล้ว
อืม
แข็งแรงขึ้นแล้ว คุณพ่อคนเก่งแข็งแรงขึ้นแล้ว ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
อืม
<laughs>
ตื่นนอน
ตื่นนอนแล้ว
ตื่นนอนพี่ก็หาข้าวให้กิน
จ้า
ไปข้าวกลางวัน
จ้ะ คุยกับหม่อมคุยกับหม่อม คุยกับลุงหม่อมเลยลุงหม่อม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  หม่อมบอกพ่อแข็งแรงขึ้นแล้ว กินข้าวกลางวันอิ่มแล้วค่ะ
มาลำปางอ่ะ
ฮะ
มาลำปาง
ไม่ใช่หม่อมอยู่เนี่ยหม่อมดูในไลฟ์สดนี่ไงที่มันถ่ายพ่อ
อืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
เปิดแอร์ไว้ป่ะ
เปิด
ปิดแอร์ แล้วก็
นู่นนู่นรีโมทอยู่นู่นตรงแม่นู่นเดี๋ยวไปเอาให้
กี่โมงแล้ว
ฮะ สวัสดีค่ะขอบคุณ460ไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะอุ้ยหม่อมให้กุหลาบตั้ง8ดอก9ดอก โอ้ยขอบคุณครับแล้วพ่อชู 2นิ้วให้
อื ม
พ่อชู2นิ้วให้เลยอุ้ยอุ้ยให้กุหลาบเยอะเลย โอ้ยขอบคุณครับแป้วแตกเลยขอบคุณครับ หม่อมให้กุหลาบมาตั้งหลายดอก
อ๋อไปแล้ว
มาปิดแอร์ปิดแอร์พ่อให้ปิดแอร์
อากาศเย็นจัง
ปิดแอร์ก่อนปิดแอร์ โอเคเดี๋ยวเปิดพัดลม แตกแล้ว ขอบคุณครับขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองตั้งใหม่ตั้งใหม่จ้า ตั้งกี่ดอกดี ตั้งกี่ดอกดี ขอบคุณนะคะขอบคุณลุงหม่อมนะคะเดี๋ยวตั้งใหม่ค่ะ
อื ม
โอ้ยทำเป้าแตกเลย10ดอกโอ้ยเก่งมากๆโอ้ขอบคุณครับ
อื ม อื ม
ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภครับการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคืะ
อืม อ ม
<laughs> ขอบคุณครับเดี๋ยวตั้งใหม่ตั้งใหม่ เอาเท่าไหร่ดี
อ
เอา20 ดอืก
ม
<laughs> ขอบคุณครับ อุ้ยได้หัวใจส้มด้วย อุ้ยพ่อได้หัวใจส้มด้วย <laughs> ขอบคุณครับ
เอ๋
ให้ดอกกุหลาบ10 ดอกเข้าเป้า <laughs> มันตั้งไว้10 ดอกหม่อมให้10 ดอกพอดี <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> อุ๊ยเดี๋ยวนะ
อืม
ขายของขายของ พ่อทิชชู่เปียกเช็ดปากยัง
อืม
ทิชชู่เปียกเช็ดปากอันนี้นี่นี่
อืม
<laughs> ให้พ่อทิชชู่เปียกเช็ดปากปากจะไม่เป็นแผล เดี๋ยวมุมปากจะได้ไม่เป็นแผลขอบคุณที่กดแชร์ให้นะคะลุงมอม อะไรนะ <laughs> โอ้อะไร16ในทีมแล้วจ้า <laughs> โอเคพ่อชู2 นิ้วให้ <laughs> ไม่นอนเตียงใหม่อ๋อ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกพ่อเดี๋ยวอสมมาเยี่ยม
อ๋อ
เดี๋ยวอสมมาเยี่ยมพ่อแล้วก็ลงทะเบียนหมอพร้อมให้พ่อ เขาจะมาสแกนใบหน้าด้วย
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณครับฮะ
แล้ว ไม่รู้จะไปดูที่ไหนอ่ะ
<laughs>
ฮะ
พ่อต้องนั่งก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวอาหารไม่ย่อยนะ เดี๋ยวเอาลอง
ข้าว
เดี๋ยวเอาที่พิงหลังมาให้ เนี่ย กินข้าวเพิ่งอิ่มข้าวเดี๋ยวอาหารไม่ย่อย เดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อน นั่งก่อนแป๊บนึงนั่งคุยกับหม่อมก่อนหม่อมมันดูไลฟ์สด เดี๋ยวเอ้ย หม่อมมันดูไลฟ์สดพ่อ
เข้ามาอีก
ฮะ
อืม
อ่ะเอ็นไปเลยเอ็นไปเลยเอ็นไปเอ็นดีๆเอ็นดีๆ เออ อุ้ยขอบคุณที่เขาใจให้นะคะ1,000ไลค์ขอบคุณค่ะ อะไรอะเลอะเลอะเลอะ <laughs> จ้า ว่าเดี๋ยว ขายของขายของ ขอวางพิงหน่อยนะ <laughs> เออ วางพิงพ่อ โอเค